สุราษฎร์ธานี มนต์เสน่ห์ทะเลอ่าวไทย เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดง แหล่งธรรมะ คือคำขวัญของสุราษฎร์ธานี เมืองแห่งมนต์เสน่ห์ทะเลอ่าวไทย ประตูสู่ความงดงามและความหลากหลายทางธรรมชาติของทะเลอ่าวไทย ซึ่งชวนให้นักท่องเที่ยวต่างหลงไหลและพลาดไม่ได้ที่จะไปชมความสวยงาม ทั้งหมู่เกาะน้อยใหญ่ ภูเขา สายน้ำ และชายหาดที่งดงาม พร้อมสรรพไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และการคมนาคมที่สะดวกสบาย เกาะสมุย สวรรค์กลางอ่าวไทย เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศ สถานที่ที่เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะทรัพยากรการท่องเที่ยวที่โดดเด่นสวยงาม ชายหาดที่ขาวบริสุทธิ์ทอดตัวยาวขนานไปกับทิวมะพร้าว น้ำทะเลใสสวยงาม น้ำตกไหลเย็นเกือบตลอดทั้งปี อีกทั้งยังเป็นแหล่งปะการังน้ำตื้นที่มีชื่อเสียง พร้อมด้วยหาดทรายธรรมชาติสวยงามหลายแห่ง ทั้งหาดเฉวง หาดละไม หาดตลิ่งงาม และหาดนาเทียน เกาะพะงัน เกาะที่มีผู้คนอาศัยอยู่เป็นเวลาช้านาน มนต์เสน่ห์ของเกาะพะงันอยู่ที่หาดริ้น ชายหาดที่สวยสดงดงามและน้ำทะเลสีครามสดใส สถานที่แห่งนี้ได้ถูกใช้ให้เป็นสถานที่จัดงานฟูลมูนปาร์ตี้ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ซึ่งชวนให้นักท่องเที่ยวหลงเสน่ห์และหลั่งไหลไปเที่ยวอย่างไม่ขาดสาย ประกอบกับธรรมชาติมากมายที่ชวนให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัส ทั้งน้ำตก ขุนเขา หรือวิถีชีวิตชาวสวนมะพร้าว และชาวประมงพื้นบ้านที่ยังคงพบเห็นได้ เกาะเต่าอีกหนึ่งเกาะสวรรค์กลางอ่าวไทย ที่มีธรรมชาติอันสวยงามอุดมสมบูรณ์ และได้ชื่อว่าเป็นแหล่งดำน้ำที่มีชื่อเสียงติดอันดับโลก ด้วยแนวปะการังน้ำตื้นและน้ำลึกขนาดใหญ่ที่สวยงามและทรงคุณค่า อันเป็นที่อยู่ของปลาสวยงามนานาพันธุ์ ชวนให้นักท่องเที่ยวที่หลงใหลการดำน้ำ ต่างแวะเวียนไปสัมผัสความสวยงามของโลกใต้ทะเลของเกาะสวรรค์แห่งนี้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีหาดทรายขาวละเอียดบริสุทธิ์ สวยงามและเงียบสงบอีกหลายแห่งรอบเกาะ ที่เติมเต็มให้เกาะแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบ และมีคุณค่าแห่งหนึ่งของภูมิภาคและของประเทศ มนต์เสน่ห์ทะเลอ่าวไทยอีกแห่งหนึ่งคือเกาะนางยวน เกาะสวรรค์แห่งการพักผ่อน ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสิบเกาะสวยงามของโลก เกาะนางยวนประกอบด้วยเกาะเล็กๆสามเกาะ ถูกเชื่อมเข้าหากันด้วยสันทรายสีขาวตัดกับน้ำทะเลสีฟ้าใส ซึ่งนับเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นของเกาะนางยวนที่มีเพียงแห่งเดียวในโลก และนี่คือมนต์เสน่ห์ทะเลอ่าวไทยที่ใครๆต่างต้องไปสัมผัส อ่าวไทย ทะเลไทย ไปแล้วคุณจะหลงรัก